มาแล้วมาแล้ว เจอคนร้ายแล้ว
เบื่อ ไม่มีตังค์แล้วทำอะไรไม่ได้เลยจะไปเซเว่นก็ไม่มีตังค์ซื้อขนม
นั่นดิแห้งเลยช่วงเนี้ย
อืมพี่ก็แห้งถ้าไปขอแม่ก่อนอ่ะโดนแม่บ่นแน่
อืม
อีกตั้ง2 วันกว่าจะได้ค่าขนม
นั่นดิก็ต้องรอกันไปก่อนแล้วกัน
ใช่
เวลาไม่มีตังค์ใช้อ่ะโคตรเซ็งเลยเนาะ
เซ็งดิจะเติมเกมพี่ก็ไม่เติม
โหพี่ชิวนี่ก็จะเติมเกมอย่างเดียวเลย
แล้วชะตาไม่เติมไหมไง
เติม
นี่เอางี้ เราลองไปขอค่าขนมแม่กันใหม่ไหม
เฮ้อครั้งที่แล้วอ่ะยังไม่เข็ดอีกหรอเดี๋ยวก็โดนอีกหรอก
นั่นดิ
เราจะทำยังไงอ่ะจะอยู่กันแบบไม่มีตังค์ใช้อย่างเงี้ยหรอ
จะทำไงได้อ่ะมันก็ต้องรออ่ะ
รอแต่เขามีวิธีที่ไม่ต้องรอนะ
หึ
ไม่ต้องรอแล้วทำยังไงถึงจะมีตังค์ใช้อ่ะ
ก็นู่นไง คนที่มีตังค์อ่ะนั่งเล่นเกมอยู่นู่นไง
ฮะคนที่มีตังค์
หึ
น้องมีตังค์แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราอ่ะ
ใช่เกี่ยวอะไรกับเราอ่ะ
เอา ก็ไม่เห็นยากเลยถ้าอยากมีตังค์ใช้ก็ไปยืมน้องสิ
เออทำไมคิดไม่ได้แฮะใช่ยืมน้อง
เออยืมน้องดีเลยพี่อาจจะได้ไม่ตามเติมเกม
โอ้โหนี่ก็จะห่วงเติมเกมอย่างเดียวเลย
เอ้าก็ของเพิ่งเข้าใหม่อ่ะ เดี๋ยวก่อน แล้วถ้าน้องไม่ให้ยืมอ่ะ
นี่แหละจะได้พิสูจน์ไปเลยว่าน้องอ่ะขี้เหนียวกับพวกเราหรือเปล่า
เออ
ใช่จะได้รู้ว่าน้องอ่ะขี้เหนียวกับพวกเราหรือเปล่าเดี๋ยวเขาเปิดก่อนเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ดูดิจะได้ไหม
อืม
เดี๋ยวรู้กัน ว่าแต่เวลาจะยืมตังค์คนอื่นเขายืมกันยังไงอ่ะ
โอ้ ก็ทำตัวแบบน่าสงสารไงจำเป็นต้องใช้อย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะ
ใช่
อ๋อทำตัวให้น่าสงสารเข้าไว้ใช่ปะ
เออ
ได้
คนร้ายหายไปไหนหมดน่ะ เอ้าเจ๊เล่นเกมปะ
ไม่อ่ะ น้อง เจมีเรื่องจะคุยด้วยอ่ะ
เรื่องอะไรเจ๊
พอดี เจไม่มีตังค์อ่ะ แล้วจะไปขอแม่ก่อนก็ โดนแม่บ่น
อ๋อแล้วไงเหรอ
ก็เนี่ยแหละน้อง มันเป็นปัญหา เจไม่มีตังค์ใช้ เจอยากได้อะไร เจก็ไม่มีตังค์ซื้อ
เอ้าก็ไม่เห็นยากเลยก็รอแม่ให้ค่าขนมไง
โอ้น้อง กว่าแม่จะให้อ่ะ อีกต้อง2-3 วัน น้องไม่สงสารเจ๊เลยหรอ
ก็ไม่เห็นเจ๊จะน่าสงสารตรงไหนเลย
ไม่น่าสงสารเลยเหรอ โอ้น้อง น้องรู้ไหมว่าคนไม่มีตังค์ใช้อ่ะ มันลำบากแค่ไหน
ก็ไม่รู้ดิพอน้องมีตังค์ใช้ตลอด
โอ้โห พ่อคนรวย น้อง เจ๊ไม่อ้อมค้อมเลยนะ เจ๊ขอยืมเงินน้องได้ไหม น้องให้เจ๊ยืมไหม
อ๋อจะมายืมตังค์ว่างั้น
ใช่ สัก200มีให้เจ๊ยืมไหม
โอ้โหจะมายืมตังค์ดึงดราม่าอยู่ได้ 200ใช่ไหมตามมา
ได้เฉย
ได้เปล่าได้เปล่า
น้องให้เจ๊ยืมจริงอ่ะ
ก็บอกแล้วให้ตามมา
เฮ้ย น้องให้ยืมด้วย
โคตรป๋า
รอดแล้วเรา
200ใช่ไหม อ่ะ
เฮ้ย น้อง เจ๊ขอบใจน้องมากๆเลย น้องนี่รวยแล้วแถมยังใจดีอีกนะเนี่ย
ไม่ต้องดีใจขนาดนั้นให้ยืมไม่ใช่ให้เลย
<laughs> เจ๊รู้ เดี๋ยวแม่ให้ค่าขนมแล้ว เดี๋ยวเจ๊คืนนะ ขอบใจมากนะน้อง เจ๊ไปแล้ว
เหลือเท่าไหร่เนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
น้องให้ยืมด้วย200
หูยโคตรป๋า
พี่ชิวไป เอาสองคนดักรอน้องเลย
อืม
เฮ้ย มีตังค์แล้วรู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจ
อืม เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไปพี่ชิว ลุย
ไป
อ๋อนี่พี่ชิวกับเฮียจะมาเล่นเกมกันเหรอ
เปล่า
เอาไม่เล่นเกมแล้วทำไมไปดูน้องเล่นเหรอ
ไม่ได้มาดู มีเรื่องมาคุยด้วย
ใช่ พี่สองคนน่ะมีเรื่องมาคุยด้วย
คุยด้วยคุยเรื่องอะไร
คุยเรื่อง
เอาสรุปจะคุยเรื่องอะไรเนี่ย
พี่ชิวไม่พูดอ่ะ
ชิต้าก็เปิดที่
จะคุยไหมเนี่ย
โอ้ย พี่กับชิต้าจะมาขอยืมตังค์หน่อย
ฮะ ยืมตังค์อีกแล้วเหรอ
<laughs> น้องก็รู้ว่าพวกพี่อ่ะหมดตูดแล้วแล้วแม่ยังไม่ให้ค่าขนมด้วย
ใช่ พวกเฮียไม่มีตังค์แล้ว ก็เลยจะมาขอรบกวนน้องหน่อยอ่ะ
เอาแล้วทำไมเฮียกับพี่ชิวไม่รอค่าขนมกันน่ะ
โอ้โหน้อง กว่าจะได้ค่าขนมอ่ะอีกตั้ง3 วันเลยนะ แล้วพวกพี่ไม่มีตังค์อ่ะพี่จะอยู่ไง
ใช่ เวลาอยากได้อะไรอ่ะก็ไม่มีตังค์อยากซื้ออะไรอ่ะก็ไม่มีตังค์ น้องว่ามันลำบากไหม
มันจะลำบากตรงไหน
ก็มันลำบากตรงที่อยากได้แต่ซื้อไม่ได้อะดิ
โอ้โหน้อง น้องไม่เห็นใจพวกพี่บ้างเหรอพวกพี่ไม่มีตังค์เลยนะน้อง น้องไม่เคยเป็นหรอ เวลาอยากกินขนมแต่ไม่มีตังค์ ต้องมองเขาตาปิบปิบปิบ
ใช่ น้องไม่เคยเป็นหรอ เวลาไม่มีตังค์อ่ะ ต้องนั่งมองคนอื่นเขากินขนมแจ๊บแจ๊บแจ๊บ
ก็ไม่เคยสิเพราะน้องอ่ะมีตังค์ใช้ตลอดก็เลยไม่ไปบอกใครเขากินขนม
หืมพอคนมีตังค์
ก็ใช่อะสิ น้องอ่ะก็เลยไม่เข้าใจความรู้สึกของเฮียกับพี่ชิวไง
ใช่ สรุป จะให้พวกพี่ยืมเงินน้องได้ไหม
ได้ไหม
เนาะ สัก200เดี๋ยวแม่ให้ค่าขนมอ่ะเดี๋ยวพี่คืน
นะได้ไหม
เออได้ก็ได้ก็ได้
จริงอ่ะ
จริง200ใช่ไหมตามมา
โคตรป๋าไปดิรออะไรอ่ะ ได้แล้ว
แม่ มีน้องนี่นี่มันดีอย่างนี้นี่เอง
คนละ200ใช่ไหม
ใช่ ขอบคุณครับเสีย
เดี๋ยวไม่ให้ข้าวหนูมาจะมาคืนนะครับเสีย
ใช่ครับเสีย
เอามาคืนด้วยนะ
คืนอยู่แล้วครับเสีย
ใช่ เออน้องพี่ขอถามหน่อยดิเก็บตังค์มาเยอะแยะจะไปทำอะไรหรอ
อืม
อ๋อไม่ได้ทำอะไรหรอกแค่อยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่อะ
ฮะซูเปอร์ฮีโร่
ซูเปอร์ฮีโร่อะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้คอยติดตามคลิปหน้านะครับทุกคน
ซูเปอร์ฮีโร่เหรอซูเปอร์ฮีโร่อะไรอ่ะ
ช่างเถอะพี่ชิวเต็มเกมเฮ้
อืม
Don't know what happened, 'cause one second I was at the club, the next I was the picture of a fool. But you're so cool, and who needs love when you've got boys with blue eyes? Ugh, you're not the one, but at least I'm having fun. I'm calling your phone. You broke my heart, but God, you look good doing it, and I